ฝันว่านั่งอยู่ข้างๆเขาแล้วก็มีการพูดคุยกันนิดหน่อย ในฝันก็เหมือนมันรู้สึกค่อนข้างที่จะหนาวมาก เป็นความฝันที่รู้สึกแปลก รู้สึกแปลกมากๆ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เงี้ย
คือด้วยความเหตุการณ์บางอย่างอะนะคะบนเรือแล้วก็ story บางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า ก็เลยอยากจะลองร่วมพิสูจน์ความจริงกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ
อืม
เห็นที่ท่าเรือมีช่อดอกไม้ที่เราได้นำ
เห็น
ค่ะ
ไปไหว้พี่แตงโมตอนนั้นเราได้นำไปไหว้แล้วเราได้พูดถึงหรืออธิษฐานกับพี่แตงโมยังไง
ระลึกจิตถึงยังไงบ้าง
อ๋อค่ะ ก็พูดประมาณว่าไม่ว่านะตอนนี้ดวงจิตของพี่แตงโมจะอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ฟ้าเนี่ยจะขอเป็นตัวแทนของพี่ที่จะร่วมพิสูจน์ความจริง ขอให้พี่แตงโมช่วยให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ตัวพวกเราชาวมิสแกรนด์เองเนี่ย ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็ไม่มีอุปสรรคอะไรใดๆค่ะ
เห็นว่าเมื่อคืนน้องฟ้าฝันถึงพี่แตงโมด้วยเป็นยังไงบ้าง
เป็นช่วง2วันก่อนค่ะ
อืม
ก็คือฝันไม่ได้นานมากแต่ว่าฝันว่านั่งอยู่ข้างๆเขาแล้วก็มีการพูดคุยกันนิดหน่อยค่ะไม่
ในฝันพูดคุยอะไรกันบ้าง พอจำได้ไหม
<laughs> จำได้แต่ว่า คือในฝันก็เหมือน มันรู้สึกค่อนข้างที่จะหนาวมาก แล้วก็มีการพูดคุยกันไม่กี่ประโยคเองค่ะ 2-3 ประโยคประมาณนั้นแต่ว่าฟ้าก็ไม่ได้สามารถเจาะดีเทลข้างในได้ประมาณนี้ค่ะ
มันเป็นความฝันที่น่ากลัวไหมคะ
ไม่น่ากลัวค่ะ เป็นความฝันที่รู้สึกแปลก รู้สึกแปลกมากๆว่าไม่รู้ว่าตัวเราอยู่ที่ไหน แต่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยม แล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวทั้งคู่เลย
หรือว่าเหมือนจะมาเป็นการแบบขอความช่วยเหลืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
อืม
ไม่ได้เป็นการขอความช่วยเหลือค่ะ เป็นการเหมือนอยู่เขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว อยู่ปกติเลย แล้วก็พูดคุยกับเราปกติเลยค่ะ
เขาได้พูดลักษณะว่าเชิงช่วยเหลือหรือขอความช่วยเหลือหรืออยากกล่าวคำขอบคุณหรือยังไง
ยังไม่ได้พูดถึงขอความช่วยเหลือหรือว่ากล่าวคำขอบคุณแต่ว่ามีการพูดคุยกันแบบปกติเหมือนคนรู้จักกันค่ะ
ในฝันพี่แตงโมดูเศร้าไหมคะ
ไม่ค่อยค่ะ ไม่ค่อย ดูนิ่งๆปกติเฉยๆค่ะ
อืม แล้วพอเราตื่นมาเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
คือตื่นมาคิดว่า เอ๊ะมันเป็นเรื่องจริงไหมหรือว่ามันเป็นความที่เราเพ้อเจ้อไปเองหรือเปล่าอาจจะอันนี้คือแล้วแต่คนมุมมองนะคะอาจจะเราอาจจะเสพข่าวมากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้คือก็แล้วแต่ดุลยพินิจของคนแต่ตัวฟ้าเองเนี่ยก็ รู้สึกตื่นมาก็รู้สึกดีใจที่ได้ฝันถึงพี่เขาค่ะ
ฟ้ากังวลกับการจำลองครั้งนี้ไหมคะ หรือว่าเตรียมตัวอะไรมาบ้าง
ไม่กังวลเลยค่ะ ไม่มีความกังวลเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามีความปลอดภัยมากๆค่ะ แล้วก็เชื่อใจในทีมงานเจ้าหน้าที่ทุกคนค่ะ การเตรียมตัวของฟ้าก็คือออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ไปแช่น้ำให้ร่างกายของเราเนี่ย ชินกับน้ำเย็นค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้คิดว่าน้ำจะเย็นมากๆค่ะ
คิดว่าการมาจำ
มีตื่นเต้นบ้างไหมคะเพราะว่ามันใกล้มันวันพรุ่งนี้แล้ว
มีค่ะ มีตื่นเต้นมากๆ
คิดว่าการจำลองในครั้งนี้ครับมันจะนำไปสู่การหาคำตอบที่ชัดเจนได้มากขึ้นถึงสาเหตุการเสียชีวิตได้ไหมในส่วนตัวของคุณฟ้าเอง
ฟ้าคิดว่านะคะ เหตุการณ์พรุ่งนี้ น่าจะชัดเจนขึ้นในระดับหนึ่งนะคะในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมากหรือน้อยแต่คิดว่าจะต้องมีการคลี่คลายแล้วก็ชัดเจนขึ้นอยู่แล้วค่ะ
อืม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ